ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิกเกอิรอบบ่ายวิ่งรูด สี่ กับ สาม เจาะ สี่สาม สี่แปด สี่หนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง และ สามแปด ชุด สาม ตัว สี่สามแปด สี่แปดหนึ่ง และ สามแปดสอง แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด แปด กับ เจ็ด เจาะ แปดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง ชุด สาม ตัว แปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งศูนย์ และ แปดหนึ่งสอง แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด เก้า กับ ห้า เจาะ เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ชุด สาม ตัว เก้าห้าหก เก้าหกสอง และ ห้าหกศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด หนึ่ง กับ หก เจาะ หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หกเก้า หกเจ็ด และ หกสอง ชุด สาม ตัว หนึ่งหกสอง หกหนึ่งเจ็ด และ หกสองเก้า แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด สอง กับ สาม เจาะ สองสาม สองห้า สองเก้า สามเก้า สามหนึ่ง สามห้า ชุด สาม ตัว สองสามห้า สองห้าเก้า และ สามห้าหนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดี